อสมการตอนพิเศษ เนื้อหาที่นักเรียนจะได้เรียนต่อไปนี้ จะได้เรียนเกี่ยวกับการแก้อสมการที่พิเศษ กว่าตอนที่เราได้เรียนผ่านมานะครับ ให้นักเรียนสังเกต นะครับ แล้วเราลองทบทวนอสมการอย่างง่ายๆดูก่อนนะครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์บอกว่า ให้เราหาค่า x จาก สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า นะวิธีทำก็คือ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า ดังนั้นเราจะหาค่า x เราก็ย้าย สาม จากซ้ายไปขวามือนะครับ จากคูณมาเป็นหาร นะครับ ก็จะเป็น x มากกว่า สิบห้า หารด้วย สาม นะครับ ดังนั้น สาม หาร สิบห้า ก็เหลือ ห้า ดังนั้น ตอบก็คือ x มากกว่า ห้า นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ เรียน ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ลองนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สอง โจทย์บอกว่าให้เราหาค่า x โดยที่ ลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า วิธีทำ ลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า นะครับ เราจะทำการย้ายลบ สาม เอ็กซ์ นะครับ จากคูณมาหาร ก็จะกลายเป็น สิบห้า หารด้วยลบสาม นะครับ ดังนั้น x นะครับ ตรงตัว x ก็เหมือนเดิม แต่ให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายเดิมนั้นจากมากกว่า เมื่อเราย้ายตัวเลข ลบสาม นะครับ มาเป็นหาร นะครับ เครื่องหมายจะเปลี่ยนทันที นะครับ จากมากกว่า เปลี่ยนกลับมาเป็นน้อยกว่า นะครับ ดังนั้น x ก็จะเป็นน้อยกว่า สิบห้า ส่วนสาม นะเพราะฉะนั้นตอบก็คือ x น้อยกว่าลบห้า นะครับ น้อยกว่าลบห้า นะครับ อ่ะ มาลองดูตัวอย่าง ที่สาม นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราหาค่า x จาก ลบ สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ แปด วิธีทำนะครับ ลบ สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ แปด เราย้ายลบสอง นะครับ ลบสอง มาด้านตรงข้าม จากคูณมาเป็นหาร นะครับ เครื่องหมายก็จะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนจากมากกว่าเท่ากับ มาเป็นน้อยกว่าเท่ากับ นะครับ ก็จะเป็น x น้อยกว่าเท่ากับ แปด หารด้วยลบสอง นะครับ ก็ตัดกันก็เหลือ x น้อยกว่าเท่ากับลบสี่ นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ถ้ามีตัวเลขติดลบ เมื่อเราย้าย จากคูณมาหาร นะครับ จากคูณมาหาร เครื่องหมายอสมการจะต้องเปลี่ยน ทันทีนะครับเปลี่ยนกลับมาทันที นะครับเหมือนตัวอย่างที่สองกับตัวอย่างที่สาม นะครับห้ามลืมเป็นอันขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ ให้เห็นชัดๆในตัวอย่างนี้ โจทย์ตัวอย่างที่สี่โจทย์บอกว่า ให้เราหาค่า x จาก x หารด้วยลบสองน้อยกว่าสี่ นะครับ x ส่วนลบสองน้อยกว่าสี่ นะครับดังนั้น จากโจทย์ x ส่วนด้วยลบสองน้อยกว่าสี่ เราจะย้ายลบสอง จากหาร ไปตรงข้ามจากหารเป็นคูณนะครับจากหารเป็นคูณ นะครับ จากหารเป็นคูณนั้นเครื่องหมาย จะเปลี่ยน ทันที นะครับเครื่องหมายจะเปลี่ยนตรงกันข้ามทันที นะครับย้ายจากหาร แล้วไปคูณ เครื่องหมายจะเปลี่ยน ทันที นะครับเปลี่ยนตรงข้ามทันทีนะครับก็จะเป็น x มากกว่าสี่คูณด้วยลบสอง นะครับก็คือย้ายลบสองจากหาร มาตรงข้ามก็จะเป็นคูณ นะครับ ก็จะตอบ x มากกว่า ลบแปด นะครับ ดังนั้นสรุป ถ้าตัวเลขติดลบแล้วเราย้ายไป คูณหรือหาร ให้กับเครื่องหมายอสมการทุกครั้ง อย่าลืมนะครับอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัด นะครับทั้งสามข้อดูนะเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ ว่านักเรียนนั้นมีความเข้าใจขนาดไหน นะครับสามข้อสำหรับแบบฝึกหัดนะครับ